เราจะไปไหนกันครับน้องอันะครับเราจะปั้นวันนี้เราจะไปซื้อตัวเราจะมาอยู่ที่ฟังชุใชกันนะคะแตกตกแตกตกผู้ใหญ่สอง็ครับผมน้องอี่อครับน้้าบวกกับเจ็ดบวกครับผมผู้ใหญ่สอง็กสนะครับทั้งหมด3า0บาทครับผมเด็กจากเจ็สิบบาทจะเหลือคนละสามสบห้าบาทนะครับ รถต้องไหนครับนี่แผลนี่แผลไม่นี่แผลเราจะไปดูแพะกันนะคะอ่ะโปมาอยู่ใกล้ๆพี่นาจะได้เห็นจะไปดูแผลกันไหมคะได้เทวดาโปขึ้นมาโปขึ้นมาได้มามมี่เราจะไปป้อนอาหารแพะไหมค่ะแกะแกะค่ะไม่ใช่แกะนะเราจุนเต้ไหมคะแต่เรามาหลายรอบแล้วเนี่ยใช่ครับนี่คือขั้นที่สอง พ่อเป็นไรครับไปรอไปะ้ไปโอ้ยกนไปะดีอนนี้เราจะไปอนนอ่เราก่อะไรก่อนพูดด้วยไม้ขค่ะ เราต้อการให้อาหารสัตว์มากสักว์วิ่งค่ะวิ่งไล่เลยจ้าเพิ่งทานมาอิน ตัวอ so huh? I mean, so <ay> ื <tr muchas people> anyway. ่นมั้ตนี้ได้กินมาตัวนี้ไม่ได้กินเลยลูกตัวนี้ลูกว้าวดตบเขาทองหรือเปล่าพ่อพี่ใส่รองเท้าวิ่งกับพ่อ เอาจะทำอะไรครับอภจส้เอกกะครับรับถึงหนึ่งร้อยครับหนึ่งครับสาเสรทีตังหนึ่งถึาบลังทำอะไรครับ